ลมอันที่สองนะคะลมอันที่สองก็คือลมอโทคมาวาตานะคะอโทคมาวาตาคือลมนะคะลมที่ทำให้ พัดนะคะลมพัดตั้งเมื่อกี้อะค่ะเมื่อกี้ลมอุดทางขมาวาตาคือพัดตั้งแต่ เท้าจนถึงหัวแต่พอลมอโทคมาวาตาพัดตั้งแต่หัวจะหลดเท้าเห็นไหมคะทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้ แล้วก็ ทำให้ จากหัวจดเท้าจากบนลงล่างก็คือเป็นลมที่ทำให้เราผายลมเพราะฉะนั้นการเลอหรือผายลมไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะเป็นเรื่องปกติของมนุษย์นะคะเป็นเรื่องปกติเลยนะคะ หากกำเริบนะคะถ้าลมนี้เกิดอาการกำเริบคือมากจนเกินไปในร่างกายอะค่ะจะทำให้เกิดอาการชักกระตุกนะคะเกิดอาการชักกระตุกนะคะแล้วถ้าน้อยเกินไปล่ะคือหย่อนนะคะก็จะทำให้เคลื่อนไหวเชื่องช้านะคะเคลื่อนไหวช้าลงทุกอย่างจะช้าลงหมดเลยนะคะแล้วถ้าพิการคือลมนี้ค่ะแทบจะไม่มีแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ดูแลตั้งแต่มันเริ่มมีอาการกำเริบอะค่ะเราปล่อยทิ้งไว้คือละเลยอะค่ะไม่รีบดูแลหรืออาจจะกินยาเพื่อรักษาในขณะเวลาแต่มันไม่ได้ไปถึงแก่นแท้หรือเหตุแห่งการเกิดโรคอะค่ะมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะคะพอหมดฤทธิ์ยาคุณก็จะเป็นอีกนะคะทำให้มีอาการนะคะยกมือไม่ได้ นะคะเพราะว่าลมนี้ค่ะมันจะพัดจากบนลงข้างล่างแต่ให้จำนี้นะคะคือเผื่อว่ามีน้องๆที่เรียนเกี่ยวกับแพทย์แผนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะเข้ามาฟังหรือมาย้อนหลังอะไรอย่างนี้นะคะเราให้จำไว้ว่าคือถ้าพัดจากบนลงล่างค่ะไม่สามารถที่จะยกมือได้แต่ลมอุดทางเข้ามาวาตาจากล่างขึ้นบนเราสามารถยกได้เคลื่อนไหวแบบแต่เราไม่รู้สึกอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอลมนี้เกิดการสูญเสียไปอะค่ะเขาไม่สามารถยกมือได้ยกขาเคลื่อนไปมาได้จะมีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะปวดเมื่อยตามข้อกระดูกเหมือนกันเลยนะคะเห็นไหมคะคือความสำคัญของกระดูกความสำคัญของสมอง